วันนี้จะมาแกงเผ็ดปลาดอกหมาก ปลาดอกหมากก็แล่แต่เนื้อแล้วนะ อันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีเครื่องแกงเผ็ด มีมะเขือเปราะ แล้วก็มีใบมะกรูด ใส่น้ำลงกระทะ รอน้ำเดือดอีกสักครู่ เครื่องแกงก็จะใส่กะปิตำรวมไปด้วยเลยนะ คนนิดนึงให้เครื่องแกงเขาละลาย ทีนี้ก็ใส่มะเขือลงไปก่อน ตามด้วยเนื้อปลา ปรุงรสใส่เกลือ ใส่รสดี ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาล น้ำตาลเพิ่มความกลมกล่อม ชูรสอีกนิดนึง ทีนี้เราก็ชิมดู ปรุงให้ได้ตามชอบเลยนะ ถ้าเนื้อปลาสุกได้แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูด ตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟได้เลย แกงเผ็ดปลาดอกหมากวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า